แวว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 อะ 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 สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็ กลับมาพบกันอีกครั้งกับเนื้อหาที่มีความแบบ recap และ วันนี้ เรามา recap อะไร จากชื่อคลิปแล้วก็ปกคลิปคงรู้กันแล้วล่ะว่า วันนี้เราจะมา recap เอ็ม วี เพลง Life Boy หรืออยู่ไปก็ Life Boy ของศิลปินวง โฟร์ อีฟ ครับ ก่อนอื่นออกตัวอีกรอบว่า เป็นแค่คนธรรมดาที่ไม่ได้มีความรู้อย่างแบบลึกซึ้งในด้านของดนตรี เอ็ม วี หรือใดๆก็ตาม เพราะฉะนั้นการ recap นี้จะเป็นการ recap ที่ทำขึ้น ผ่านมุมมองของ คนธรรมดาที่ฟังเพลงแล้วกันนะฮะ ก่อนที่จะไป ทำ recap กันขอแบบเกริ่นนำด้วยแบบ ข้อมูลเล็กๆน้อยๆของวง ซึ่ง ก่อนหน้านี้เราได้ทำ โฟร์มิกซ์ ไปแล้ว ถามว่าเราจะแน่นขนาดไหม ขอบอกเลยว่าไม่ เพราะว่า สมาชิกมีทั้งหมด แปด เจ็ด คนไม่ใช่แปด เจ็ด คน ถ้าทำแบบนั้น ฉันตาย นะฮะ ขอแบบคร่าวๆแล้วกัน อย่างที่บอก อย่างที่เคยบอกไป ถ้าคุณผู้ชมอยากรู้แบบ ลึกๆขั้นลึก Google คุณผู้ชม เสิร์ช Google กันได้เลย อ่ะ คร่าวๆเนาะ โฟร์ อีฟ นะฮะ หรือย่อมาจากคำว่า Forever Eve ที่แปลว่าเป็นเพื่อนสาวกันตลอดไป เป็นเพื่อนที่รู้ใจกันตลอดไปเนี่ย ปัจจุบันสังกัดอยู่ภายใต้ XOXO Entertainment นะครับ ศิลปิน โฟร์ อีฟ ไม่ที่มาจากการประกวดแข่งขัน ภายใต้ชื่อรายการ โฟร์ อีฟ Girl Group Star นะฮะ โดยมีชื่อด้อมว่า โฟร์ ไอ มีสมาชิกอยู่ทั้งหมด เจ็ด ท่านด้วยกันครับ ท่านแรกคือ โจริน ท่านที่สองคือชื่อไมค์ ท่านที่สามตาออม ท่านที่สี่คือแฮนนา ท่านที่ห้าคือฝ้าย ท่านที่หกพันช์ และท่านสุดท้าย ท่านที่เจ็ดอาอายครับ โดยวง โฟร์ อีฟ เนี่ย เดบิวต์ออกมาด้วยเพลง อูลาลา เป็นซิงเกิลแรก แล้วหลังจากนั้นก็ได้มีการ ปล่อยซิงเกิลและอัลบั้มมากมาย ทั้งที่เป็นซิงเกิลของตัวเอง หรือ ไป featuring กับศิลปินวงอื่นหรือท่านอื่นๆ ก็ ข้อมูลคร่าวๆก็มีเท่านี้ ต่อมา เรามาทำการ recap กันเลย อ่ะ เริ่มมาจากที่ฉากแรกก็คือ อาอายได้เดินเข้ามาในห้องเนาะ เปิดประตูแล้วเดินเข้าไปในห้อง ซึ่งในนั้นจะเป็นห้องรวมที่ เอ่อ รวมเป็นห้องนั่งเล่นรวมที่มีทุกคนอยู่ เราจะได้เห็นแบบคอนเซปต์ชุดประมาณแบบแรกๆอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ แล้วก็ พอ เป็นฉาก เปิดแบบนี้ปุ๊บ ไม่ทราบว่าทุกคนจะได้สังเกตเหมือนกับเราไหม แต่เราสังเกตเห็นว่า มันมีแอปเปิลอยู่เยอะมาก ทั้งภาพบนผนังเอย หรือ ถ้าภาพบนผนังสองรูป หรือแบบในฉากที่เขาแคปไปที่ตาออม ก็จะมีแบบแอปเปิลสีรุ้งวางอยู่ที่ด้านหลังเนี้ย ไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมถึงเป็นแอปเปิล แต่รู้สึกว่า เออ ฉากนี้แอปเปิลมันค่อนข้างเด่น ในห้องนี้ก็จะมีความแบบมีความฟุ้งเนาะ มีความแบบว่าสดใส พอดูคร่าวๆจากโดยรวมแล้วอะ เราพอจะ พอจะระลึก พอจะเดาได้ว่า เอ็ม วี เพลงต่อจากนี้มันเป็นแบบ สีเยอะ มีความแบบสีสันฉูดฉาดมากๆเลย แล้วก็ การจัดสีจัดแสงในห้องนี้มัน เรา เรา ค่อนข้างจะรู้สึกถึงความแบบ เออ มีความหม่นๆนิดๆ เพราะว่า การที่เขาจัด แสงให้มันมีแสงธรรมชาติเข้ามาด้วย มันทำให้เห็นแบบฝุ่นควันอะไรต่างๆ เนาะ แล้วก็ตัดไปที่ฉากที่ แฮนน่านั่งอยู่หน้าโต๊ะเครื่องแป้งเนาะ ก็ จะมีความแบบโต๊ะเครื่องแป้งทั่วไป ต่อ จากนั้นก็ตัดมาที่ ตาออมกับมายนะคะ ที่ร้องกัน ร้องท่อนต่อไปกันใน เอ่อ เอ่อ ที่เป็นท่อนที่เป็นโซนโต๊ะอาหารในบ้าน มีความแบบปาร์ตี้น้ำชา แต่ ในนี้ก็ยังรู้สึกถึงความแบบ อืม ความผลไม้อะไรอย่างเงี้ย มีความแบบ แก้วเครื่องดื่ม แล้วก็ เทียนที่แบบตะโกนอยู่นะ เพราะว่าเป็นเทียน glitter ถ้าใครมีในบ้านเนี้ย เทียนอันนี้อยู่ในบ้านแสดงว่าเจ้าของบ้านอะ ต้องเป็นคนที่แบบ ค่อนข้างนิดนึง เพราะมีความเป็นตัวแม่นิดนึง แล้วจากนั้นก็จะกลายเป็นฮุกแรก ซึ่งฮุกแรกร้องโดยพี่โจ ซึ่งบอกว่าพี่โจลุคนี้คือ เท่มาก พี่โจเดินมาร้องอยู่บน เอ่อ อยู่ในระเบียงในบ้านเนาะ พร้อมกับคนอื่น แล้วเราก็จะได้เห็นแบบ ท่าเต้นในฮุกแบบกรุบกริบกริบ พอจบแล้วก็จะมาเป็นซีนไหลเนาะ ไหลไปเรื่อยๆไล่ทีละคนทีละคนจาก พันช์ไปพี่ไปไมค์ไปไปอาอายไปโจลินไปฮาน่าแล้วก็จบด้วยฝ้ายและตาออกเนาะ แล้วก็กลับมาที่ ซีนที่เป็น ห้องนอนกับห้องแต่งหน้าที่ จะมีแบบเป็นฝ่ายแรป เป็นท่อนแรปของทั้งตาออมทั้งฝ้ายแล้วก็พันช์ แล้วจากนั้นก็จะตัดมาที่ โจลินในซีนที่แบบเป็นซีนหน้าบ้านเนาะที่จะเดินลงมาแบบสับๆเลย แล้วก็มาป้ากับอาอายแล้วก็จะมีความแบบ โชว์ท่าเต้นแบบยั่วๆอะไรเงี้ย เออแล้วก็ตอนนี้เราสังเกตเห็นก็คือเป็นกระเป๋ากระเป๋าเดินทางอยู่ด้านหลังซึ่ง มีหลายใบไม่ทราบว่าของใครบ้างแต่ไม่น่าจะใช่แค่ของวงเขาแน่นอนเพราะว่า มันมีเยอะ <laughs> มันมีเกินเจ็ดใบอะเนาะ ก็คงจะเป็นของผู้ชายคนอื่นไหมก็ไม่รู้เดาๆ แล้วจากนั้นก็จะตัดมาที่การเต้นในห้องห้องที่เป็นห้องแรก ที่เป็นฮุกท่อนหลัง แล้วคราวนี้ก็จะเราจะได้เห็นแบบท่าเต้นเยอะมากขึ้นเนาะ นอกจากนั้นมันจะเป็นซีน drop ซึ่งเป็นซีน drop ที่เป็นซีนในห้องโถงโถงกลางบ้านแล้วก็จะมีความแบบจัดไฟมันแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ในท่อน drop อันนี้ก็ก็จะเตรียมแบบเตรียมที่จะเข้า hook สุดท้าย hook ท้ายสุดคือท่อน finale ละ อืม แล้วพอมันมาเป็น hook สุดท้ายหรือ finale เนี่ยก็จะเป็นชุดอีกคอนเซปต์หนึ่งเป็นชุดคอนเซปต์ที่สอง ซึ่งเป็นคอนเซปต์ที่เหมือนกับว่าจะเป็นคอนเซปต์เดียวกับที่เขาปล่อยมาใน teaser ใช่ไหม แล้วก็มีความแบบ ความพื้นที่มีความแดงลายตารางกับโชโทนสีห้องที่มีความอมเหลืองนิดๆอะไรเงี้ย เออเออดูมีความสีสดแล้วก็มีความ มีความเป็นแบบ วัยรุ่นมากแล้วคราวนี้เราก็จะเห็นท่าเต้นที่แบบท่าเต้นจริงๆเต็มๆอะไรเงี้ย แล้วก็รู้สึกว่าฉากเนี้ย แต่ละคนจะเริ่มมีความแบบ อารมณ์ของ ของแต่ละคนมันเริ่มเปลี่ยนไปจากตอนที่มีความเศร้าๆหน่อยในในซีนสุดท้ายมันจะมีความสนุกขึ้น อืม และสุดท้ายก็มาจบ มาจบที่ความอ่อม นั่งอ่อมๆอยู่ในห้องนั่งเล่นเหมือนเดิม เพราะว่าอะไร เพราะว่าไปแล้วปุ๊บผู้ชายไม่มา ก็เลยกลับมานั่งอ่อมอยู่ที่บ้านนะฮะ แล้วสุดแล้วจบก็จะเป็นพวกเครดิตต่างๆ ว่าใครทำส่วนไหนอะไรยังไง อันนี้ก็แน่นอนตัวเล็กขนาดนี้ฉันมองไม่เห็น ก็ต้อง description มี เขามีบอกไว้ใน description ก็กล่องข้อความใต้คลิปดูได้นะคะ อ่ะ จบแล้ว จบ recap พูดถึง เอ่อ ความรู้สึกหลังดูจบแล้วกันเนาะ โดยความรู้สึกเรารู้สึกว่ามันเป็น เอ็ม วี ที่ถึงมันจะมีความแบบอมเศร้าๆนิดนึง เพราะมันมีเนื้อหาที่มีความแบบ เฮ้ย นัดผู้ชายก็ไม่มา มีความแบบพูดไปผู้ชายก็ไม่ค่อยสนใจอะไรอะไรอย่างเงี้ย แต่โดยรวมมันก็เป็นความแบบด้วยสีของภาพของพื้นหลังของ เอ่อ คอสตูม เมคอัพ อะไรเงี้ย มันมีความสดใส มันมีความแบบโดดเด่นขึ้นมาอะไรเงี้ย มีความแอบน่ารักน่ารักในบางคน แล้วก็มีความเซ็กซี่เซ็กซี่บ้างอะไรเงี้ย แต่โดยรวมแล้วก็มีความเป็นแฟชั่นที่แบบค่อนข้างจัดมาก เมคอัพที่มีความกลิ่นอายของความ เขาเรียกว่าอะไรอะ ยุครุ่นคุณแม่คุณพ่อหรือคุณป้าหน่อยอะไรเงี้ย กับจังหวะเพลงที่มันสนุกสนุก เนื้อเพลงที่ค่อนข้างจะติดหู ฟังแล้วติดหูเนาะ อืม แน่นอนเพลงนี้ก็ทุกคนคงจะรู้จักกันแล้วล่ะ มันเป็นไวรัลมาสามล้านวิวแล้วนะตอนเนี้ย เคยเป็นไงล่ะ สามล้านวิว เมากันเรื่องของแบบแฟชั่นดีกว่า โดยส่วนตัวฉันว่าชุดในคอนเซปต์แรกมันเป็นชุดที่มีความค่อนข้างจะมีความ แปดสิบหน่อยๆ มีความแบบว่าเสื้อตัวเล็ก กางเกงกระโปรงแบบสั้น แล้วก็รองเท้าที่มีความส้นตึก อืม มีความรู้สึกได้ถึงกลิ่นอายของความแบบย้อนยุคนิดนึงอ่ะ อืม ทุกๆคนเลย พอมาเป็นคอนเซปต์หลักคือคอนเซปต์ชุดคอนเซปต์ที่สอง อันเนี้ยเราจะรู้สึกว่ามันมีความเป็นแฟชั่นมากขึ้น มีความทันสมัยมากขึ้นเนาะ แต่มันก็ยังคงความแบบ ความ ความ แปดสิบ เก้าสิบ ไว้ด้วยแบบสีของตา ความเมคอัพที่มีความตาฟ้าอย่างเงี้ย แล้วก็มีความส่วนใหญ่ก็จะเป็น crop crop ครึ่งตัว แล้วก็มีคนที่ไม่ใช่ crop มีอยู่น่าจะประมาณสอง สองคนคือโจลินที่เป็นสูทสีฟ้าใช่ไหมกับเอ่อ กับฝ้ายที่เป็นเอ่อเสื้อ เสื้อแบบเสื้อกั๊กอะไรนะ เสื้อเสื้อทับเสื้อทับตัวนอก แต่เอาดีๆฝ้ายในฝ้ายในชุดเนี้ยเหมือนอันนั้นเหมือนกันนะ วินมอไซค์อะมองผ่านๆอะเหมือนวินมอไซค์เหมือนกันเนี่ยเสื้อตัวนอกที่เป็นสีส้มเนี้ยใช่เลย ฉันว่าชุดที่ชุดหลังเนี่ยมันเป็นเป็นบอกเล่า energy ของแต่ละคนได้ได้ชัดชัดกว่าชุดแรกมากเลยอะเพราะว่าอ่ะพี่โจพี่โจก็คือมาเท่เลยเพราะว่าเป็นผมเปียใช่ไหมแล้วก็เป็นสูทสีฟ้าคาดเนคไทกับเอ่อ กางเกงสีเหลืองแต่ก็แอบหยอดความน่ารักไว้ด้วยแบบ ตุ๊กตาไอ้ตุ๊กไม่ใช่ตุ๊กตากระเป๋ากระต่ายใช่ไหม แล้วคือเล็บน่ะ เหลืองแบบตัวแม่เกินอะไรดี อาอายก็มีความแบบน่ารักมากเพราะว่าเป็นการ์ตูนเป็นหัวการ์ตูนแล้วก็เป็นแบบเสื้อการ์ตูนแต่ใดคือแดงทั้งตัวเลย ก็น่ารักดีนะคะ แฮนนาแฮนนาลุคนี้มามีความแบบแอบเท่นิดนึงเพราะว่ามีความแบบ หมวกที่มันจะเป็นเอ่อหมวกไหมพรมแล้วก็มีความหูแมวแล้วก็เสื้อที่เป็น crop crop ที่สั้นสั้นมาก crop แขนยาวที่สั้นจะเป็น crop ไหมพรมสีเขียวกับกางเกงยีน อืมกางเกงยีนที่คลุมถึงแบบ เอ่อข้อเท้าเลย คลุมเท้าเลยเนาะแล้วก็ไม้ ไม้ลุคนี้คือมีความแอบเปรี้ยวแอบเท่เพราะว่า ชุดโดยรวมมันเป็นชุดสีฟ้าแล้วกางเกงคือสั้นแบบสุด กับ ส่วนขาที่มันเป็นเอ่อเป็น fur สีน้ำเงินเนาะ เข้ามากับทรงผมแบบ ปอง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 เป็น feel แบบเอ่อไส้กรอกอีสาน ล้อเล่นนะคุณผู้ชมมันเป็นแบบ เออมันเท่นะมันมีความเท่ๆแล้วก็มีความน่ารักน่ารักอยู่ด้วยเนาะ ต่อไปก็คือ อ้อพันช์ พันช์ในลุคนี้คือมีความน่ารักแล้วก็สดใสมากเพราะว่าเริ่มมาจากแบบ หูเสือแล้วก็มีความแบบเป็นเสื้อ เกาะอกหรือคอเซ็ตสักอย่างแล้วก็คลุมคลุมด้วยเสื้อเอ่อกั๊กแขนยาวที่มันมีความแบบ เหลืองน้ำเงินอะไรเงี้ยแล้วก็กางเกงคือชอบมากเพราะว่าเป็นกางเกงที่เอ่อ มันเป็นกางเกงที่เอาขอบกางเกงยีนมาติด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 กันอะจะเห็นว่ามันมีแบบ มีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นขอบอะเออเราดูรู้ว่ามันเป็นขอบกางเกงอะเนาะ มีความแบบ ค่อนข้างจะสดใสแล้วก็ energy เยอะมากนะฮะ ตาออบที่เป็นแรปเปอร์อีกหนึ่งเนาะ ลุคนี้ ให้ความหวาน มากเลยหวานมากเพราะว่า โดยโดยรวมแล้วอะ สีชุดของตาออมมันดูแบบ มีมีความอมขาวเข้ามาซะเยอะ เสื้อสีฟ้าที่เป็นออกยีนแล้วซีดกางเกงสีเอ้ยไม่ใช่เออกางเกงนั่นแหละกางเกงสีขาวเฟอร์ที่มีความครีม รองเท้าส้นสูงที่มีความสีฟ้านิดหน่อยแต่ ความฟ้าของเขามันมันเบากับมันเบาไปเลยเมื่อเทียบกับทุกคนความเม็ดสีของเขาอะมันเบามากเมื่อเทียบกับทุกคนอะเนาะ เออแล้วก็หมวกสีดำกับแว่นแว่นสีขาวเนี่ย จะรู้สึกว่า ตาออมในลุคเนี้ย ส่วนที่มีสีสันมากที่สุดอะก็คือ ผมเพราะว่าผมแดง ผมพอจะแดงแข่งขึ้นมาเนาะ แต่โดยรวมแล้วลุคของตาออมมันแบบมันมันสะท้อนความสีขาวบางอย่างออกมาให้เราอะมันเลยทำให้รู้สึกว่าพอเขาอยู่กับคนอื่นแล้วเขาดูน่ารักที่สุดเลย สุดท้ายฝ้ายฝ้ายอันนี้คือมาเท่เลยมาแบบ ถึงแม้ว่าเราจะบอกว่าเออเสื้อตัวนอกเขามันเหมือนวินก็ตามแต่โดยรวมแล้วลุคเขาที่แบบข้างในมันเป็นแบบคล้ายๆกับเสื้อที่มีความแบบ เป็นลายแล้วเป็นผ้ายืดเนาะกับกางเกงยีน แล้วกับหมวกอันเนี้ย ผมสีขาวหมวกแบบไหมพรม ทำให้ลุคนี้ฝ้ายดูเท่มากเลย ฝ้ายดูเหมือนแบบ คนที่ผ่านประสบการณ์ชีวิตมาเยอะเออฝ้ายมันดูเหมือนคนที่มีความเก๋าบางอย่างอยู่ อ่ะแล้วก็จบแล้ว นะคะ สำหรับ สำหรับเพลงพูดไปก็ Life Boy นะฮะของศิลปินวง โฟร์ อีฟ เอาจริงๆ โฟร์ อีฟ อะ ฉันไม่รู้ว่าจะเรียก คำนำหน้าเขาว่าอะไรดีเพราะว่ามีหลายคนที่เป็นพี่ฉันแล้วก็มีหลายคนที่อายุเท่ากับฉัน เพราะงั้นก็เลยขออนุญาต ตรงสุดท้ายนี้ว่า ขออนุญาตเรียกชื่อไปเลยแล้วกันเพราะถ้าเกิดว่าเอ้ยมาเรียกคนนี้พี่มาเรียกคนนี้คุณ เดี๋ยวคุณผู้ก็จะเห็นรู้จักอายุดิฉันอีกนะเห็นไหม ขอปิดอายุไว้ก่อนสิเออ สุดท้ายนี้ อีวลีไลฟ์บอย ทุกคนคงรู้แล้วแหละว่ามันหมายถึงอะไรเนาะมันก็มาจากสบู่ยี่ห้อหนึ่งใช่ไหม เออแล้วก็แบบมีความแบบว่าราคาถูกแล้วก็แต่ไม่ค่อยมีคนซื้อกันมันก็เลยเป็นแบบว่าเออถูกก็จริงแหละแต่ไม่ค่อยมีคนซื้อก็แบบอยู่ไงก็อยู่งั้นไปเลยจ้าอย่างเงี้ย ก็นั่นแหละสำหรับใครที่เอออยากอยากรู้ข้อมูลจริงๆว่า อีวลีไลฟ์บอย เนี่ยมาจากไหน รู้สึกว่าทางค่ายเขาก็ได้ทำคลิปแยกออกมาแล้วเนาะว่า เออตอบคำถามว่า อีวลีไลฟ์บอย เนี่ยมันคืออะไรอะไรแล้วก็ ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า XOXO Entertainment เนี่ยเขาค่อนข้างจะทำคลิปที่เป็น คลิปแบบพวกแบบเบื้องหลังที่อยู่กับศิลปิน หรืออะไรที่มันเป็นแบบ เป็น vlog เป็นคลิปที่โชว์สิโชว์ความเป็นตัวตนของศิลปินออกมาค่อนข้างเยอะเนาะก็ถ้าใครที่รู้สึกว่า อยากติดตามหรืออยาก รู้จักเพิ่มมากขึ้นก็ สามารถติดตาม โฟร์ อีฟ ได้จาก เอ่อ โฟร์ อีฟ The Official ในทุกช่องทาง YouTube Facebook TikTok ไอ จี มีหมดนะฮะรวมถึงในในเอ่อ YouTube Channel ของ XOXO Entertainment ก็มีเหมือนกันเนาะ ก็ สุดท้ายนี้ก็อย่างที่บอกไปก็ฝากไปติดตามเขาแล้วกันเนาะแล้วก็ได้ข่าวมาว่าเร็วๆนี้เขาจะมีไปแสดงคอนเสิร์ตที่ญี่ปุ่นด้วยนะฮะ ก็ถ้าใครอยู่ญี่ปุ่นหรือว่าใครที่ติดตามเขาแล้วรู้สึกว่าอยากจะสนับสนุนก็ไปเจอเขาได้ที่ญี่ปุ่นเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเป็นมี challenge ให้เข้าไปเล่นกันได้นะฮะใน TikTok มันเป็น challenge ที่ค่อนข้างเก่าแหละเพราะดิฉันก็ วันที่ทำคลิปนี้อยู่มันก็วันที่เอ่อวันที่เท่าไหร่แล้วนะ มันก็วันที่ยี่สิบเอ็ดแล้วอะเนาะยี่สิบเอ็ดพฤษภาละ เพลงเขาปล่อยมาประมาณแบบ หลายวันแล้วล่ะ <laughs> มาตั้งแต่ต้นๆกลางเดือนแล้วอะนี่มันจะปลายเดือนแล้วอะฉันก็เพิ่งมาได้มาทำคลิปให้คุณผู้ดูกันเนาะ ก็ถ้าเต้นอันนี้ดิฉันก็ไม่สามารถแนะนำให้ได้เพราะอย่างที่รู้ว่า ถ้าเต้นด้านเรื่องการเต้นของดิฉัน ติดลบเลยก็ว่าได้ ไม่เก่งนะถ้าคุณผู้ชมอยากรู้ว่ามันเต้นยังไงก็เขาปล่อย dance performance แบบ dance perform มาแล้วเวอร์ชัน dance perform แล้วก็ไปตามกันได้แล้วก็ถ้าใครอยากเล่นแบบ challenge เอ่อ live live boy challenge ก็ไปตามได้ใน TikTok ของ โฟร์ อี ฟ จ้า แล้วส่วนคอนเสิร์ตที่ญี่ปุ่นอันนี้ฉันไม่แน่ใจว่าเขาจะมีของไปขายด้วยไหมแต่ถ้าเกิดว่ามีของไปขายยังไงก็ เดี๋ยวมาบอกกันไว้อีกทีหนึ่งเนาะหรือถ้าใครที่ติดตรงติดตามอะไรกันเนี้ยก็บอกได้นะคะว่า ตอนนี้ โฟร์ อีฟ มีอะไรอยู่นั่นนี่บอกได้นะคะ แต่ที่แน่ๆคือเขาจะมีคอนเสิร์ตที่ญี่ปุ่น ในปลายเดือนนี้นะคะ ก็ จบแล้ววันนี้ recap เอ็ม วี เพลง Lifeboy ของ โฟร์ อีฟ ก็มันอาจจะมีบางอย่างที่ตกหล่นไปก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะแล้วก็ จากที่ ทุกคนน่าจะทราบดีว่าตอนนี้ดิฉันก็ไม่ค่อยจะสบายเท่าไหร่เป็นภูมิแพ้นั่นแหละคุณผู้ชมก็มีความแบบ หายใจติดขัดบ้างนิดหน่อยแล้วก็มีความไอจามเล็กน้อยนะคะ ก็ไม่ได้มากมายอะไรเป็นแค่ภูมิแพ้เล็กน้อยค่ะ ก็สุดท้ายนี้ถ้าเกิดว่าใครมีคำแนะนำอะไรอยากให้เราปรับปรุงตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้หรือถ้าใครที่ชอบแล้วกดไลค์กดแชร์ก็ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ หรือถ้ากดเกิดใครแบบ subscribe ขอบคุณอย่างงามๆค่ะ ส่วน คลิปต่อไป จะเป็นอะไรอ้อ ลืมบอก ขอย้ำอีกรอบนึงละกันเนาะว่า เอ่ ทั้งหมดที่พูดมาในคลิปนี้เป็นแค่ความเห็นของตัวเราคนเดียวเนาะแล้วเราก็เป็นแค่ คนธรรมดาหนึ่งอ่ะคุณผู้ชมชาวบ้านหนึ่งอ่ะเพราะงั้นดิฉันก็ไม่ได้มีความรู้ด้านนั้นด้านดนตรีด้านเพลงด้านแฟชั่นอะไรเงี้ย เป็นแค่คนที่พอฟังเพลงแล้วเออก็ชอบชอบ เอ็ม วี ชอบเนื้อหาเพลงชอบแบบจังหวะก็เลยฟังฟังแล้วก็เอามาแชร์คุณผู้ชม แล้วให้คุณผู้ชมได้รู้ว่าเออเราคิดยังไงเนาะ สุดท้ายก็ ขอบคุณที่ตามกันมานะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมไปติดตาม โฟร์อีฟ ด้วยก็อนาคตอาจจะมีคอนเทนต์อะไรมาก็ฝากติดตามกันด้วยนะแต่วันนี้ดิฉันต้องขอลาไปแล้วนะคะ ชอบกดไลค์คอมเมนต์อะไรก็ทำได้เลยนะคะดิฉันจะตามอ่านแน่นอน วันนี้ก็ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ